ข่าวดีนะครับที่ชาวราศีพฤษภกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะครับ นี่คือไพ่ใต้สำรับที่ผมเปิดขึ้นมาให้สำหรับการเช็คพลังงานของคุณนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับ ก็เป็นการเช็คพลังงานก่อนเพื่อรับฟังคำทำนายนะครับ ว่าจะมีข่าวดีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ ถ้าพลังงานตรงนี่อาจจะเป็นสารที่ส่งต่อถึงคุณนะครับ โดยตรงเลย แต่ถ้าเกิดว่าพลังงานยังไม่ตรงก็อาจจะเป็นการรับฟังเพื่อเอาไปปรับใช้นะครับ กับสิ่งที่คำทำนายแล้วก็สิ่งที่ไกด์ไลน์อยากจะบอกถึงคุณนะครับ พลังงานของคุณใบแรกนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นไพ่ใต้สำรับเลยนะ ขอเปิดไพ่พลังงานทีเดียวนะครับ ทั้งหมด 4 ใบ แล้วเดี๋ยวจะอ่านไพ่พลังงานของคุณ โอ้ พลังงานแบบดีมากๆเลยตอนนี้ เจอแล้วล่ะ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามตอนนี้คุณเจอแล้ว คุณเจอหนทางการทำธุรกิจการสร้างธุรกิจของตัวคุณเองให้มันเติบโตอย่างต่อเนื่อง โอเค มันคือจุดเริ่มต้นในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ เพราะว่าเด็กถือเหรียญเด็กถือดาบมา มันมีความหนักแน่น มันมีความคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้ มันมาแบบไวมากๆ มันมาแบบแล้วมันชัดเจนเลยในทุกเรื่องนะครับ พลังงานของคุณเนาะ จากที่ผมดูนะครับ 2 ถ้วยกับ 3 เหรียญ เพราะฉะนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้กับคำว่า partner หรือคนที่การทำคู่ค้า การทำคู่ธุรกิจ หรือว่าการเป็น partner ทำธุรกิจร่วมกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วบอกได้เลยว่าเนี่ยคือ partner สายแห่งความ จะบอกว่าไงเลย จะบอกว่า soul family ไหม ก็ได้นะครับ เพราะว่า2ถ้วยมันมา มันบ่งบอกได้ถึงแบบคู่รักทางจิตวิญญาณ ถ้าเป็น partner ก็คือ partner ทางด้านจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองตอนนี้เติบโตมาได้ไกลมาก แล้วมันก็พร้อมที่จะรับโอกาสดีๆที่มันผ่านเข้ามา พลังงานของคุณตอนนี้ แล้วคุณก็มีความชัดเจนด้วย แล้วก็หนักแน่น แล้วก็กล้าที่จะทำนะครับ ทุกวิถีทางให้มันประสบความสำเร็จบนสิ่งที่คุณรัก บนสิ่งที่คุณชอบทำ อาจจะเป็นในเรื่องของงานศาสตร์และศิลป์ด้วยนะครับ เพราะว่า3เหรียญมันขึ้นมาเนาะ พลังงานของคุณในตอนนี้เส้นทางนะครับ ในเรื่องของตัวตนของคุณเอง แล้วก็อาชีพที่คุณทำนะครับ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของความชัดเจน การที่มี passion การที่ลงมือทำแบบเต็มที่เต็มกำลังมากๆเลยในตัวตนของคุณในตอนนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าพลังงานของคุณตรงฟังต่อนะครับ น่าจะเป็น สารที่ส่งต่อถึงคุณโดยตรงเลยนะครับขอ ดูหน่อยว่าข่าวดีอะไรครับที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหนึ่งดาบขึ้นมาครับโอเค ดูเหมือนว่าคุณได้รับโอกาสดีๆโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเส้นทางชีวิตข้างหน้าของคุณมาแล้วแหละ นะข่าวดีคุณได้รับมันมาแล้ว เรื่องแรกนะครับคือ การที่ได้รับ โอกาสในการที่จะเริ่มต้นนะครับการทำอะไรก็ตามที่มันจะประสบความสำเร็จมันคืออยู่ในจุดของการเริ่มต้นเนาะอย่างที่ผมบอกคุณไปตั้งแต่ไพ่พลังงานเด็กถือเหรียญกับเด็กถือ ดาบขึ้นมานะครับแล้ว1ดาบขึ้นมาอีกมันคือการเริ่มต้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นครั้งนี้อยากจะบอกถึงคุณว่ามันมีทั้งประสบการณ์ที่ดีและประสบการณ์ที่อาจจะต้องให้คุณครับเติบโตไปพร้อมกับปัญหาและอุปสรรคที่มันจะเจอนะครับแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะครับบอกได้เลยนี่1ดาบขึ้นมาโอเค ขอดูใบต่อไปครับ7ถ้วยครับ อยากได้อะไรครับ อยากได้อะไรครับ สิ่งของมีค่าทุกอย่างมันจะเข้ามาให้คุณได้เลือกให้คุณได้จับ ให้คุณได้สัมผัสนะครับแล้วสถานการณ์ตอนนี้นะครับมันเข้าข่ายของการที่คุณนะครับกำลังจะ move เดินไปข้างหน้าครับอย่างต่อเนื่องแล้ว8ถ้วยมาอีกผมบอกได้เลย8ถ้วยในที่นี้สถานการณ์ที่คุณกำลังจะก้าวไปข้างหน้าบอกได้เลยว่าดีกว่าปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่แน่นอน ทุกการเปลี่ยนแปลงผมเชื่อแบบนั้นทุกการเปลี่ยนแปลงจะ ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนแล้วดีกว่าเดิมด้วยนะครับ <laughs> The Empress อ่ะ The Empress อะครับคุณ ราศีพฤษภราศีพฤษภฟังผมนะครับ เส้นทางข้างหน้าข่าวดีของคุณสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณได้รับโอกาสมานั้น มันคือของขวัญที่คุณจะได้รับในเรื่องของคุณภาพชีวิตครับ ความอบันดันครับ ไม่เกินจริง The Empress มานะครับแล้ว8ถ้วยอ่ะสิ่งที่คุณก้าวไปทุกย่างก้าวของคุณนำพาไปด้วยเส้นทางแห่งความสดใสในชีวิตของคุณนำพาไปด้วยความที่มันเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม นะครับ โอ้ ดีดีมากข่าวดีคือดีจริงๆนะครับชาวราศีพฤษภน้อมรับได้เลยนะครับเห็นปะครับ มุ่งมั่นที่จะทำมุ่งมั่นที่จะ ให้มันประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าอัศวินถือไม้มา แล้วไพ่ที่ผมกำลังจะให้คุณดูคืออัศวินถือเหรียญ มันไม่เกินจริง สิ่งที่ผมพูด มันดูเหมือนแบบว่าจะแบบ หลอกไหมนะ พูดเกินจริงไหมนะ แต่ผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างถ้ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วคุณพร้อมรับโอกาสนั้น คือการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาชีวิตคุณไปในทิศทางที่แบบดีมากเลยแหละ ถ้าคุณเลือกที่จะรับมันแบบ เต็มกำลังเต็มที่ในตัวตนของคุณทั้งความพร้อมความรู้ ความสามารถทั้งพลังโทษทีครับ ทั้งพลังกายพลังใจของคุณน่ะ มันเต็มมากอะแล้วมันพร้อมที่จะรับจริงๆ ราชินีถือไม้ครับ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม เป็นงานที่คุณ handle ได้ จัดการได้ เป็นพลังงานที่ตัวคุณนะครับ ส่งเสริมตัวตนของคุณทั้งบุคลิกภาพที่ดูดีเฉิดฉายมากๆ งานไม่หนัก บอกได้เลยว่างานไม่หนักมาก งานไม่ได้หนักมาก แต่สิ่งที่คุณทำอะครับ มาก่อนหน้านี้ มันออกมาย้ำเตือนว่า เนี่ย คุณได้หว่านพืชอะไรไปแล้วอะครับ คุณได้หวังผลมันได้อย่างแน่นอนนะครับ หว่านพืชอะไรไปมันก็จะได้สิ่งนั้น คุณทำงานดีงานเด่น คุณก็จะได้งานดีงานเด่น แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ข่าวดีนะครับ ถ้าคุณลงทุนกับการที่จะทำอะไรไปก็ตาม อาจจะไม่ได้ลงทุนในเรื่องของทางด้านการเงินนะ อาจจะลงแรงมันไปนั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วอะครับ มันหนีไม่พ้นกับเรื่องการเงินที่คุณจะได้ ทำไปก่อน เพราะใจรัก ทำไปก่อน เพราะใจมันชอบ ใจมันสู้ดีมากๆ สุดท้ายแล้วเงินมันจะตามมาครับ ข่าวดีของคุณนะครับ เอาจริงๆมันไม่ได้หวือหวามากนะ ชีวิตของคุณน่ะ แต่ปลายทางอะโคตรสวยงาม ปลายทางมันโคตรแบบโคตรปังมากอะนะครับ โอเค จากที่ผมเปิดหน้าไพ่มา ตามนี้นะครับ ก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างแบบแจ๋วเลยแหละ ค่อนข้างแจ๋วเลยแหละ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อย แล้วก็เป็นแมสเซจให้กำลังใจสำหรับชาวราศีพฤษภหน่อยนะครับ สำหรับข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับมัน ขอ3ใบนะครับ กำลังใจของคุณ 1 2 3 ครับ อีกไม่นานเกินรอ เห็นปะ อย่างที่ผมบอกว่าชีวิตของคุณไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่มันก้าวไปตามสเต็ปแล้วมันไปถูกที่ถูกทาง 1 2 3 เป็นเลขที่เรียงกันเลยครับ แล้วอีกไม่นานเกินรอหรอก กับเป้าหมายกับเส้นทางชีวิตที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ สิ่งที่คุณเฝ้ารอไม่ผิดหวังแน่นอน และมันไม่ทรยศคุณด้วยนะครับ เราอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ผมบอกได้นะครับว่าจักรวาลให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ จักรวาลอยู่ข้างคุณเสมอนะครับ เพราะทุกการกระทำทุกสิ่งที่คุณคิดทุกอย่างที่คุณทำล้วนแล้วที่คุณนะครับ ผ่านการคิดแล้วก็ไต่ตองมาอย่างดีแล้วว่าคุณนะทำได้ เธอดีพอเห็นไหม เป็นข้อความส่งต่อถึงคุณ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่ว่าคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตก็ตาม เป็นได้ดั่งฝันอย่างแน่นอนครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับของชาวราศีพฤษภดีมากๆเลยครับ น้อมรับคำทำนายดีไว้ได้เลย